สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาดูตัวตู้ Subwoofer polk audio นะครับ รุ่น psw หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะฮะ หรือว่าตองหนึ่งนะครับ ตัวนี้แจ้งว่า ไฟกระพริบ ใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ เสียบปลั๊ก ไฟ กระพริบนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมา แกะดูวงจรแบบนี้ switching น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวเราจะมาทำการ ซ่อมนะครับ หลังจากการเปลี่ยนอะไหล่พวกเฟสนะครับ เฟสก็จะอยู่ตรงนี้กับ อะไหล่นะครับที่เสีย ตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ปิดเปิดออโต้ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับ ตู้ซับ polk audio นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็จะประกอบ test นะครับ แล้วก็ ปรึกษาได้นะครับ ถ้า มีอาการ ที่เสียแบบนี้นะครับ กับตู้ซับ polk audio ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ปีนขึ้นไปดูพังงะเลยค่ะ เห็นเป็นโครงกระดูกเสียชีวิตอยู่ในแท้งน้ำนั่นน่ะ